เมื่ออาจารย์น้องไนซ์ถอดปริศนาธรรมโลกุตระของหลวงปู่เสวกแบบประโยคต่อประโยค
เด็กน้อยนั่งเมืองกาขาวจะคลี่ผ้าเหลืองกระเบื้องจะเฟื่องฟูลอยถ้าถึงที่สุดแล้วกาขาวก็จะบินกลับสู่สถาพร
ปริศนาธรรมประโยคแรก
เด็กน้อยนั่งเมือง
น้องถอดความหมายไว้ดังนี้
ผู้รับถ่ายทอดธรรม จะไม่ได้สอนโดยผู้ใหญ่ และไม่ใช่พระภิกษุ
ปริศนาธรรมประโยคที่สอง
กาขาวจะคลี่ผ้าเหลือง
น้องถอดความหมายไว้ดังนี้
ผู้รับถ่ายทอดธรรม มิต้องเป็นนักบวช แต่ท่านจะให้ข้อคิดข้อธรรม รวมถึงแนวทางการปฏิบัติธรรมแก่นักบวช และคนที่มีบุญสัมพันธ์กับท่าน ผู้ที่ใช่หรือมีบุญสัมพันธ์ จะไม่ลังเลสงสัย
ปริศนาธรรมประโยคที่สาม
กระเบื้องจะเฟื่องฟูลอย
น้องถอดความหมายไว้ดังนี้
ผู้ที่รับธรรม จะเกิดการต่อยอดในปัญญา แต่มีจำนวนไม่มากเท่าคนไม่ดี อีกนัยยะของความหมายในประโยคนี้คือ คนชั่วจะกลับมาเฟื่องฟู คนดีอยู่ยาก จะเกิดอาเพศไปทั่ว
ปริศนาธรรมประโยคสุดท้าย
ถ้าถึงที่สุดแล้วกาขาวก็จะบินกลับสู่สถาพร
น้องถอดความหมายไว้ดังนี้
โดยกาขาว จะนำพาดวงจิตของผู้ที่สั่งสมบุญบารมี ไปสถิตไว้เบื้องบน รอให้ข้ามยุคมิคสัญญี เพื่อลงมาเกิดในยุคพระศรีอาน
เป็นที่น่าแปลกใจในความหมายที่น้องถอดความมา คือ น้องมิได้เอ่ยขานนามถึงชื่อตัวบุคคลท่านใดเลย ว่าเด็กน้อยจะนั่งเมือง คือผู้ใด และกาขาวคือผู้ใด กราบสาธุในธรรมแห่งองค์พระตถาคตที่น้องได้รับพรมา เพื่อถ่ายทอดส่งต่อถึงพวกเรา